กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับเสาร์ของวันที่ 14 ครับ มื้อนี้กันยายน 2567 ตอนนี้
อย่าทายเด้อ พ่อบ่ได้ตั้งหน้าบ่
กำลังกินข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้นี่
หน้าบ่แต่ง
นะครับนี่กินข้าว
บ่
แอดวิไลกินข้าวมีแก้วเห็ดไข่ แล้วก็ทอดปลาทู อาหารระหว่างอยู่ทะเลกับอยู่เทิงภูมาปะทะกันนะครับ อันนี้จะเป็น ลูกไผ่นะครับ ลูกสะใภ้สาวลาว ตำเห็ดเขาไข่ นี่ก็เป็นทอดปลาทู มากินนำกันเด้อครับ FC เอาครับมาในคลิปนี้นะครับ จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามตัวเลขแนวทางของน้องเมญ่านะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายนครับ 2567ได้มาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางชุดจับคู่ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ น้องวัดกายเฮ็ดหยังนี่
เล่นเกมครับ
เหตุการณ์บ้านบอก
<laughs>
เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวครับน้องวัดกานะครับ น้องโทรศัพท์เล่นเกมอย่างเดียว ครับมาเบิ่งนำกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของน้องเมญ่า ครับได้มาแล้ว นะครับ ได้มาปุ๊บปล่อยปั๊บทันที ครับกะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 14 แล้วนะครับ วันที่ 14 แล้วนะครับเอามารอลุ้นกันเดี๋ยว ปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเห็นตัวเลขแนวทางบ่ชัดเจน นะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับให้กำลังแรงใจครับน้องเมญ่านะครับ แนวทางนะครับก็ถือว่า ปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ สรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับ
ป่าตัวนี้ต้มดูเนาะจะอื่นจ้องน้ำป่าตัว
แล้วก็มี FC คอมเมนต์ขอมาถามมาอยู่นะครับว่า
เอา แล้วเนาะ
มีปู่โคราชจะมาโค้งสุดท้ายไหมนะครับเดี๋ยวจังใดถามมีทางแอดวิไลจะลงให้แบบด่วนๆนะครับ แล้วก็ ยังหลายสำนักที่ยังบ่สรุปให้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ย่อยสรุปให้แบบด่วนๆกันนะครับ ครับแนวทางที่ยังบ่สรุปนะครับ ก็มี นะครับเจ๊สวนยางคนนอนทุ่ง นะครับที่ยังบ่สรุป แล้วก็ เซียนลำห้วยตึงนี่สรุปไปแล้วนะครับ เซียนโนนสาวเอ นะครับก็ยังบ่สรุป สาวสกลสรุปไปแล้วนะครับ คนติดอ่างก็ยังไม่สรุปนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้นะครับเดี๋ยวเพิ่นส่งตัวเลขมาให้เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ รีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันด่วนๆเลยนะครับ เตรียมสมุดปากกานะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียน นะครับตัวเลขแนวทางของน้องเมญ่า ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ หลังจากเขาปล่อย เลขติดล่างไปแล้วนะครับมือนี้น้องทรงสุดจับคู่มาให้นะครับ มารอติดตามกัน เริ่มจากเลขติดนะครับคือเก่าเหมือนเดิมก่อน ติดล่างนะครับ เลขติดมี267นะครับ267 267ต่อไปเลขวิ่งนะครับ เบิ่งเลขวิ่งกัน เลขวิ่ง น้องเมญ่ามาครับตัดออกมาจากเลขติดนะครับได้2กับ7นี่คือเขาเบิ่งเลขติดกับเลขวิ่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวจับคู่ จับคู่นะครับมี78 71 72 61 69 79แล้วมีตัวกันนะครับมีตัวกัน ครับน้องเมญ่ามีตัวกันด้วยนะครับ ตัวกันคือ ตัวกันมี 92 21 75 น้องเมญ่ามีตัวกันให้นำนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีตัวกันให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ โอเคนะครับชัดเจน ครับเลขติด คือ267เลขวิ่ง2กับ7ถ้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ น้องเมญ่าเน้นย้ำครับเลขวิ่งวงกลมไปที่7นะครับ วงกลมไปที่7ชุดจับคู่2ตัวนะครับมี78 71 72 61 69 79ตัวกันนะครับมี3คู่ครับ92 21 75ครับน้องเมญ่าเน้นย้ำสุดๆนะครับ จะมีอยู่แค่2สุดแค่นั้นนะครับ น้องเมญ่าวงกลมไปที่78 71เบิ้งให้ดีนะครับเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ครับมักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับ จับคู่มาให้แล้วน้องเมญ่านะครับ ครับสรุปให้แล้วนะครับมื้อนี้เช้าของวันที่14นะครับวันที่14กันยายนนะครับ2567สรุปน้องเมญ่ามาแล้วนะครับจับคู่ล่างอย่างเดียวนะครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ น้องเมญ่าเน้นย้ำให้2คู่กับ78กับ71นะครับ อายุดีไม่แห้งครับสุขๆมันๆลำรวยลำรวยสู้ขู่สุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ